ไปดูความพร้อมของทางจังหวัดนครราชสีมาเจ้าภาพจัดการแข่งขันอาเซียนพาราเกมส์ค่ะเห็นบอกว่ามีความพร้อมทั้งเรื่องของสนามแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะ นายอำนวยกลิ่นอยู่นายกสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยและรองประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยได้เป็นตัวแทนของร้อยโทนายนพ ภิรมย์ภักดีประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยนะคะลงพื้นที่ไปสำรวจความพร้อมของสนามรวมไปถึงสถานที่ที่จะใช้รองรับการแข่งขันอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ สิบสาม ที่จังหวัดนครราชสีมาจะเป็นเจ้าภาพวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มกราคมปีหน้าค่ะก็ไปหลากหลายที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราชเซ็นทรัลโคราชรวมถึงได้พบปะพูดคุยกับพลตรีโอสถภาวิไลประธานสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียนนายไมตรีคงเรืองนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยตลอดจนคณะกรรมการจัดการแข่งขันค่ะ
ซึ่งท่านนายกสมาคมกีฬาคนตาบอดนะฮะก็บอกว่าทางจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยถือว่าตื่นตัวมากเลยกับการเป็นเจ้าภาพนะครับการเตรียมความพร้อมเป็นไปตามแผนงานที่กำหนดนะฮะและนี่จะเป็นอาเซียนพาราเกมส์ครั้งแรกที่นักกีฬาได้สิทธิ์โควต้าไปแข่งเอเชียนพาราเกมระดับทวีปเอเชียปีหน้าที่นาโงย่าประเทศญี่ปุ่นในสี่ชนิดกีฬาก็คือว่ายน้ำจักรยานกรีฑาและยกน้ำหนักนะครับเพราะนั้นเชื่อว่าทัวร์นาเมนต์นี้จะเข้มข้นกว่าที่ผ่านมาแน่นอนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับมีการเข้าร่วมการประชุมกับทางคณะกรรมการประสานงานสหพันธ์กีฬาคนพิการอาเซียนนะฮะแล้วก็ประชุมติดตามความคืบหน้าการแข่งขันอาเซียนพาราเกมอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องความสำคัญในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นความพร้อมของสนามแข่งสนามซ้อมการประชาสัมพันธ์การจัดตั้งศูนย์สื่อมวลชนระบบบัตรรับรองบุคคลพิธีเปิดปิดการจัดการคมนาคมแล้วก็การควบคุมการใช้สารต้องห้ามในเรื่องของการกีฬาแล้วก็มาตรการการต้อนรับการบริการอำนวยความสะดวกให้กับทุกประเทศตลอดช่วงเวลาของการแข่งขันครับ
ค่ะ